สวัสดีครับทุกคนยินดีต้อนรับเข้าสู่ช่อง Achin trip China ผมอาฉินเป็นคนจีนนะครับ ตอนนี้ผมอยู่เมืองหลายปินมณฑลกวางซีจ้วงประเทศจีนนะครับ แล้ววันนี้ผมจะพาทุกคนมาชมบ้านเพื่อนนะพอดีเรามีเพื่อนคนหนึ่งชื่ออาคางนะครับเขาได้ซื้อบ้านอยู่ในเมืองนะครับผมเป็นคอนโดนะครับผม บ้านหลังนี้นะครับผมทั้งหมด 120 ตารางเมตร ราคาอยู่ที่ ประมาณ2.5 ล้าน บาทนะครับผมเดี๋ยวเราไปเที่ยวบ้านเพื่อนกันว่าในราคานี้ที่บ้านที่เราได้มามันดีไหมถ้าเราเอา2.5 ล้าน บาทไปซื้อบ้านที่ไทยมันได้ดีกว่าไหมครับแล้วอย่างหนึ่งนะครับผมเพื่อนมาซื้อบ้านที่นี่ครับมีเหตุผลจะบอกเลยนะ เดี๋ยวค่อยบอกทีหลังนะครับผมเหตุผลที่บอกมานะทุกคนอาจจะรู้สึกว่าเอ๊ะทำไมตลกจังว่าเอ๊ะต้องมาซื้อบ้านที่นี่โอเคนะครับเดี๋ยวเราไปชมบ้านก่อนเดี๋ยวค่อยเล่าให้ฟังนะครับ บ้านเพื่อนจะไปทางนี้นะครับผมอยู่ตึกที่10นะครับผม ที่เนี่ย มันดีมากเพราะว่าเขาเพิ่งสร้างมาได้ยังไม่นานนะครับผม แล้วก็การจัดวางหลายอย่างมัน โอเคมากนะครับผมมันไม่ใช่ว่าเหมือนที่อื่นมันแคบแล้วก็คนเยอะด้วยที่เนี่ยมันเหมือนอยู่ชานเมืองนะครับผมถ้าเราจะเข้าไป ในใจกลางเมืองต้องใช้เวลาประมาณ15 นาทีนะครับ เป็น ตึกใหม่ทั้งหมดเลยนะครับผม ทุกคนได้ยินเสียงไหมครับบางบ้านนี่เขาก็ยัง กำลังตกแต่งอยู่เลย ที่นี่อ่ะตึกไม่สูงมากเพื่อนบอกว่ามาซื้อที่นี่อ่ะเพราะว่าที่นี่มัน โอเคมันไม่ได้อยู่ในใจกลางเมือง มันสงบ รถผ่านก็ไม่ค่อยเยอะเท่าไหร่ถ้าอยู่ในเมืองมันวุ่นวายนะครับ ถ้าอยู่ใจกลางเมืองอ่ะ เขาไม่ชอบ เนี่ยคนไม่ค่อยเยอะเท่าไหร่นะครับเพราะว่า เพื่อนย้ายเข้ามา อยู่นี่แล้วแหละแต่ว่า ส่วนมากบางบ้านนี่เขายังตกแต่งไม่เสร็จ ก็เลยยังไม่ได้ย้ายเข้ามานะครับก็เลยแบบ คนยังไม่ค่อยเยอะ แต่ผมว่าสิ่งแวดล้อมมันต่างๆเนี่ยนะผ่านนะครับผม มีต้นไม้มีที่ออกกำลังกายด้วยแล้วก็ยังมีพวกสนามบาสอะไรต่างๆถ้าเราออกไปข้างนอกนะครับ จะมีร้านขายของร้านอาหารเยอะเลยครับ ตอนนี้เราอยู่ที่ตึกที่7แล้ว เพื่อนอยู่ตึกที่10นะครับ นี่บ้านลักษณะแบบนี้ทุกคนว่าสวยไหมครับ ผมว่ามันสวยนะครับ สวยมากเลย แต่ละตึกอะที่เขามันห่างกันเยอะ ห่างกันไกลนิดนึง มันดีนะครับเพราะว่าถ้ามันอยู่ใกล้กันมากมันแออัดแล้วอย่างหนึ่ง แสงแดดมันไม่สามารถ เข้าบ้านได้ บางทีเราตากผ้าอะไรมันไม่ค่อยแห้ง ยิ่งเป็นหน้าหนาวของจีนนะครับผมจะไม่เหมือนไทย ถ้าหนาวก็หนาวมากเลย เวลาเราซักผ้าเสร็จแล้วตากผ้ามันไม่ค่อยแห้ง ต้องใช้เวลานานอะถ้าเป็นแบบนี้ลมสามารถเข้ามาได้ แสงแดดก็เข้ามาได้ ไม่ค่อยรู้สึกแบบแออัดนะครับ ถ้าผมมี ตังค์นะ ผมก็อยากซื้อบ้านสัก บ้านหนึ่งที่อยู่ในเมืองแบบนี้ แต่ว่าต้องสู้อีกต่อไปนะครับผม อาจจะทุกคนดูข่าวว่า อสังหาริมทรัพย์ที่จีนมีปัญหาแต่ผมบอกเลยนะ ถ้าคนจีนที่เขาไม่เคยมี คอนโดไม่เคยซื้อบ้านมาก่อน ถ้าเขามีตังค์แล้วเขาก็ยังอยากจะซื้อบ้านนะครับผม ตอนนี้เราอยู่ตึกที่10แล้วครับ โอเค เดี๋ยวเรา ขึ้นไปนะครับผม บ้านเพื่อนจะอยู่ชั้นที่5นะครับ นี่ก็ยัง ตกแต่งไม่เสร็จนะครับ แต่ก็ ใกล้แล้ว มีลิฟต์นะครับผม บ้านเพื่อนอยู่ชั้น5ตอนนี้เราอยู่ใน ลิฟต์แล้วครับ ห้องลิฟต์ ข้างบนนะ เขาก็ยังเอา พวกแผ่นไม้มารองนะครับ เพราะว่า บางบ้านที่เขายังตกแต่งยังไม่เสร็จนะครับ เขาก็เลยเอาแผ่นไม้มาเผื่อแบบคนที่เขาเอาลิฟต์มาย้ายพวก วัตถุดิบต่างๆนะครับ โอ้โหมืดเลยครับตอนนี้ ทุกคนตอนนี้เรามาถึงบ้านเพื่อนแล้วนะครับผมเพิ่งตกแต่งเสร็จนะครับ ย้ายเข้ามาพักยังไม่ถึงเดือนนะครับ อยู่ห้อง503นะครับ ไม่ต้องใช้กุญแจนะ ใช้รหัสกด smart มาก ส่วนตรงนี้นะ เวลาเราเข้ามาแล้วมันจะเป็นตู้เก็บรองเท้าต่างๆ ข้างบนก็ตู้เก็บของนะครับ เป็นไงบ้างครับบ้านแบบนี้ ก็ใหญ่อยู่นะ 120 ตารางเมตร แต่ว่าเฟอร์นิเจอร์ก็มีบ้างแล้ว เดี๋ยวเพื่อนบอกว่าจะซื้อทยอยซื้อมาเพิ่มเรื่อยๆนะครับผม ตอนนี้มีแค่นี้ก่อนโซฟาแล้วก็มีโต๊ะ มีทีวีอะไรประมาณนี้ยังไม่สมบูรณ์เดี๋ยวเพื่อนบอกว่าเพิ่งต้องซื้อมาอีกนะครับ เรามาดูตรงนี้กันก่อนนะครับทุกคน ตรงนี้คือ วันที่เขา เรียกว่าอะไร จัดงาน ขึ้นบ้านใหม่นะครับเขาชอบซื้อพวก ของที่มันเป็นสีแดงเอามาวางไว้ตรงนี้นะครับผมอย่างเช่นแอปเปิลแล้วก็อะไร ต่างๆนะครับ ไอ้ตรงอยู่ในถุงแบบนี้นะครับมันมีพวกถั่วเหลืองข้าวสาร แล้วมีพวกเหรียญด้วยนะครับผม แล้วก็มีส้มโอด้วยนะครับ
跟各种太牛的色太
ในทีวีใหญ่ด้วยนะครับ
你刚刚太牛。
เพื่อนนะครับ อาคางเสื้อขาวส่วนอาตง
สวัสดีค่ะ
<laughs> เดี๋ยวคืนนี้เราจะกินข้าวอยู่ที่นี่นะครับผม
จักสิไปตะเจียนนะสิมาตะเจียนมาไปเพมา
นี่โซฟานี่ก็ ชอบมากเลยนะครับ แล้วส่วนตรงนี้นะครับ เหมือนเป็นระเบียงก็ได้นะครับผม เราสามารถชมวิวข้างนอกได้ แต่ตอนนี้คือมืดแล้วครับ มองไม่ค่อยเห็นอะไร ข้างหน้ามันจะมีสนามบาสที่ออกกำลังกายต่างๆนะครับ นี่ส่วนตรงนี้ก็ เวลา ซักผ้าเสร็จแล้วก็เอาไว้ตากตรงนี้นะครับผม มี ตู้เก็บของมีพวกเครื่องซักผ้า บอกเลยนะใช้ชีวิตอยู่บ้านแบบนี้นะครับผมมีความสุขมาก เนี่ยข้างหน้าตรงนี้นะครับ เป็น โต๊ะกินข้าวนะครับผม โต๊ะกินข้าวเป็นแบบนี้นะครับ เรามาดูกันว่าเขากินอะไรกันทุกคน ข้าวต้มอีกแล้วครับ บอกเลยนะ คนแถวบ้านนะชอบกินแบบข้าวต้มเอาข้าวโพดกับข้าวสารมาผสมกันต้มเป็นข้าวต้มนะครับ กินได้ทั้งวัน อาหารเช้ากลางวัน อาหารเย็นก็กินได้หมดนะครับผม เพราะว่า บอกเลยนะ ถ้าไม่มีแบบนี้เราไม่โตหรอกครับ เพราะว่าแต่ก่อนประเทศจีนจน ต้องกินแบบนี้นะ กินง่ายนะครับ ส่วนตรงนี้นะครับคือบ๊ะจ่างนะครับผมบ๊ะจ่าง เขาเอาไป สับให้มันเป็นแผ่น หั่นเป็นแผ่นแล้วก็เอาไปทอดนะครับผม แล้วข้างในจะมีพวกถั่วเขียว มีหมูอะไรต่างๆนะครับ อร่อยเลยบอกเลยนะ อร่อยมาก ส่วนตรงนี้ก็เป็นพวกถั่วเหลือง หน่อไม้ดองอะไรต่างๆนะครับ ของโบสถ์ทั้งนั้น
Nó cũng đi phải tình cũng tình nó tới có chút lao lao.
那就
我刚开发嘛，年nó cũng tình có两单，这个是整天鸡啊！
我知啊。
ส่วนตรงนี้คือห้องครัวนะครับ
我中切到一条哦。
ห้องครัวแล้วก็เพื่อนกับแม่กำลังทำกับข้าวอยู่ ก็ได้เชลามยอง
对啊，你辣椒哎，这是
我nhỏ
อ๋อหน่อว้านยอง
我挖鸟。
นี่กลิ่นหอมมากอร่อยมากนะครับ ห้องครัวก็ สะอาด ก็ใหญ่อยู่นะครับ ส่วนตรงนี้คือบ๊ะจ่างนะครับผม
嘿，
บ๊ะจ่าง
你来了，咱们就摸头。
บอกเลยนะ ช่วงตรุษจีนนะครับ เขาชอบทำบ๊ะจ่างแล้วก็กินกันเอาไปไหว้เจ้าหรือว่าเอาไปกิน
你有钱偷到呢？
ส่วนนี้คือไก่นะครับ มีผักด้วย นี่ครับโอ้ยอบอวลมากบอกเลยนะ มีห้องครัว สะอาดแบบนี้นะ เราก็อยากเป็น เชฟนะครับผมทำกับข้าวกินทุกวัน เดี๋ยวเราไปชมข้างหน้าตรงนี้กันนะครับผม เดี๋ยวเราเปิดไฟก่อนดูห้องน้ำก่อนเลยนะครับ ผมรู้นะ ทุกคนอยากจะ ชอบดูห้องน้ำอ่ะ มันจะเป็นแบบนี้นะครับผม ตรงนี้ก็คืออ่างล้างมือแปรงฟันอะไรต่างๆ ส่วนตรงนี้ก็มีพวกไดร์เป่าผมอะไร ตู้เก็บของเรียบร้อย ค่อนข้างที่จะ ดี เป็นระเบียบนะครับ <coughs> ตรงนี้เป็นห้องน้ำนะครับ ทุกคน ห้องน้ำจะเป็นแบบนี้นะครับ คนจีนนะ เขาไม่ค่อยชอบแบบเป็นใช้พวกชักโครกนะครับ หนึ่งราคามันแพง สองทำความสะอาดยาก เพราะว่าส่วนมากคนจีนเขาทำงานหนัก ไม่ค่อยมีเวลามา ทำงานทำความสะอาดบ่อยๆ แล้วก็อีกอย่างหนึ่งหน้าหนาวนะครับ หน้าหนาวก็ บอกเลยนะ ไม่ค่อยอยากทำอะไรเลย ถ้าคนที่เคยมาอยู่จีนนะ น่าจะเข้าใจแหละครับ แบบนี้ทำความสะอาดง่าย เดี๋ยวเรามาดูข้างหน้าต่อนะครับ บ้านหลังนี้นะครับผมมีทั้งหมด 3 ห้องนอนนะครับผม นี่ห้องนอนแรกจะเป็นแบบนี้นะครับ มันไม่ค่อยใหญ่เท่าไหร่นะ มีแค่ เตียงแล้วก็ พวกตู้เก็บของนะครับผม ส่วนตรงนี้ก็คล้ายๆกันนะครับ แต่ มันก็เล็กเหมือนกัน แต่ก็ ดูแบบอบอุ่นอยู่นะ นี่ตรงนี้คือมีตู้เก็บเสื้อผ้าด้วย แล้วเรามาดูตรงนี้นะครับ ตรงนี้คือห้องหลักนะครับผม ห้องหลักเลยครับ แล้วก็ข้างในมันใหญ่ แล้วส่วนตรงนี้ด้วยนะครับ มีห้องน้ำติดตัวด้วยนะครับ ห้องน้ำก็เป็นแบบนี้ สะอาดมาก เป็นชักโครกนะครับ ส่วนฝั่งนี้นะครับ มันก็เหมือนเป็นระเบียงนะครับผม ห้องเก็บของ หรือว่า เอาโต๊ะชามาตั้งไว้ตรงนี้ชิมชาสักหน่อยหนึ่งคุยกันหรือว่าทำงานก็ได้นะครับ เพราะว่า ตรงนี้มันจะเป็นกระจกกลางวัน มันจะมีแสงเข้ามา มัน รู้สึกแบบ สว่างนะครับผม ทุกคนถึงเวลากินข้าวแล้วครับ เดี๋ยวกินข้าวก่อนนะครับผม อันนี้คือข้าวเย็นนะครับ โอ้โห เมนูเยอะเลยครับ เพราะว่าพรุ่งนี้เพื่อนจะ ไปทำงานแล้วครับ ไปเดินทางไปเซินเจิ้นนะครับ พ่อแม่แล้วก็ เพื่อนกับเพื่อน พ่อแม่ของเพื่อนด้วยนะครับผม ทั้งครอบครัวไปทำงานกันนะครับ จะไม่อยู่ที่นี่ ไปหาเงินนะครับ เพื่อผ่อนบ้านหลังนี้ ว้าวอร่อยมากบอกเลยนะครับผมกินให้หมดเลยนะครับเพราะว่าพรุ่งนี้ถ้ากินไม่หมดก็ต้องทิ้ง
Tao hết, sừng tải hết, nó lấy chai này.
没人都菜，鸟没菜。
นี่แม่ของเพื่อนนะครับผม ทุกคนเมื่อกี้เราได้กินข้าวเรียบร้อยนะครับผมกับข้าวอร่อยมากเพราะว่า
สวัสดีครับ
มันเป็นคืนสุดท้ายที่เพื่อนอยู่บ้านแล้วเดี๋ยวพรุ่งนี้
ฮัลโหล
เพื่อนก็ไปทำงานที่เซินเจิ้นนะครับเพื่อนเป็นเซลล์ขายคอนโดนะครับผม ก็ แล้วเมื่อกี้อ่ะตอนที่เปิดคลิปอ่ะจำได้ไหมที่บอกว่าทำไมเพื่อนเขา มาซื้อบ้านในเมืองทำไมไม่สร้างบ้านในบ้านนอก หนึ่งนะครับเพราะว่าถ้าเราอยู่บ้านนอกเราถ้าเราจะสร้างบ้านหลังใหม่ ตอนนี้สร้างยากมากยกเว้น เรา ได้แต่งงานแล้วก็มีครอบครัวใหม่ต้องไปยื่นขอจากรัฐด้วยนะครับถ้ารัฐไม่อนุมัติเราก็ไม่สามารถสร้างบ้านได้นะครับผมเราต้องไปขอ ถ้าเพื่อนเขามีแฟนเขาแต่งงานแล้วถึงสร้างบ้านหลังใหม่ได้แต่ตอนนี้คือเพื่อนไม่มีแฟนนะครับ เหตุผลที่สองนะครับคือ เพื่อนอะตอนนี้ที่จีนหาแฟนยากมากผู้หญิงมันน้อยผู้ชายมันเยอะถ้าเราจะไป หาผู้หญิงมาแต่งงานนะผู้หญิงเขาต้องดูสมบัติของเราด้วยอย่างเช่นเราต้องมีบ้านเราต้องมีรถด้วยเราต้องมีพร้อมอะไรหลายอย่างด้วยนะครับเขาถึงจะแต่งงานกับเรา
ผ่าตั้งไหน
นี่คือสาเหตุที่เพื่อนต้องซื้อบ้านอยู่ในนี้นะครับเพื่อแบบไปหาผู้หญิงแล้วผู้หญิงเขามาดูเงื่อนไขของเราว่าเอ๊ะคนนี้เขามีบ้านเขามีรถพร้อมเว้ยจะได้พิจารณาเป็นพิเศษนะครับ
เป็นความเตียงไว้ความ
นี่แหละครับ สมัยนี้ผู้ชายจีนนี่ ลำบากมากนะครับ ต้องมีพร้อมทุกอย่างถึงมีผู้หญิงที่อยากจะมาแต่งงานสร้างครอบครัวด้วยมันยากจริงๆนะครับนี่แหละคือเหตุผลหลัก สองเหตุผลที่เพื่อน ยอมที่จะสู้ทำงานหนักดิ้นรนหาเงินมาเพื่อซื้อ คอนโดในเมืองนะครับผมโอเคนะครับยังไงก็ ฝากทุกคนติดตามคลิปเราด้วยนะครับ บ๊ายบาย